ทาอภิวาท
โอ้แต่ละ แต่ละ
อัญชลีวันทาอภิวาท
โอ้สุดยอดเลย
อัญชลีวันทาอภิวาทเงียบเมื่อไหร่ก็เลิกเมื่อนั้นแหละอัญชลีวันทาอภิวาท เหนื่อยยัง อัญชลีวันทาอภิวาท
อ่า
อัญชลีวันทาอภิวาท
โอ้ลูกเอ้ย
อัญชลีวันทาอภิวาท
โอ้ยเก่งอ่ะ
อัญชลีวันทาอภิวาท อัญชลีวันทาอภิวาท
โอ้ยแต่ละ
ก็เงียบสิอัญชลีวันทาอภิวาท
อ่า
ไม่เงียบก็หยุดไม่ได้อัญชลีวันทาอภิวาท เงียบยังเงียบยังอัญชลีวันทาอภิวาท เงียบยังเงียบยังเงียบยัง อย่าพึ่งยังไม่เสร็จ ไม่เงียบนี่ว่าไม่ได้อัญชลีวันทาอภิวาท อัญชลีวันทาอภิวาท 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 เงียบสาธุสาธุ เดี๋ยวเป่าคาถาโอพนมมือไว้ดีๆโอม ฟโอม โอม ดียังดีไหมดียังหายยังหายยัง เอายังไม่หายใช่ไหมไอ้กอนยังไม่หาย อัญชลีวันทาอภิวาท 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 ทุกครับสวัสดีครับ
ถ่ายวิดีโอไว้ดิ ภาพนี้หายากนะ
อ่าเงียบแล้วลูกเงียบแล้วลูก
ไม่เป็นไร สวัสดีปู่กันปู่สวัสดีครับ เก่งมาก อ่ะร้องไห้ให้คนถ่ายรูปหน่อยอ่ะร้องเข้าไป
โอ้แม่ไปไหนแม่ไปไหน
ถ่ายรูปร้องให้ถ่ายรูปอ่ะร้อง ไม่ได้ เอาเดี๋ยวก่อนวางไว้ก่อนวางไว้ก่อน เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป อย่างนี้ดีกว่านี่คุณน้าครับสวัสดีครับ นี่ด้วยคุณน้าครับสวัสดีคุณพี่ครับสวัสดีครับ นี่ด้วยนี่ด้วยสวัสดีครับนี่ สวัสดีครับสวยๆด้วยสวยๆ เก่งมากเลยอะเก่งมากเลย เอาอย่างนี้เดี๋ยวไปแน่ๆตอนนี้ก่อนไปละ สวัสดีทุกคนสวัสดีครับ สุดท้ายก่อนไปแน่ๆยิ้มสวยๆเอายิ้ม ยิ้มก่อนยิ้มแล้วให้ไปยิ้ม ยิ้มถ่ายรูปหน่อยยิ้ม ยังไม่ยิ้มยิ้มก็ เดี๋ยวก่อนเนี่ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวการเทสก่อน การเทสก่อน เงียบก่อนเงียบก่อน เดี๋ยวดูก่อนจะให้ไปป่ะ ยิ้ม ไม่เอาไม่เอา เอายิ้ม ยิ้ม